การทางจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเมื่อได้พบหลวงปู่ ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ข้าพเจ้าเขียนนี้ สืบเนื่องมาจากหลวงปู่พุทธอิสระ ได้มีบัญชาให้บรรดาลูกศิษย์ของท่านทั้งหลายได้เขียนขึ้น เพื่อแสดงความรู้สึกจากประสบการณ์ของแต่ละคนว่า ตั้งแต่ได้มาพบกราบหลวงปู่ ได้ฟังธรรมะของท่านแล้ว ได้รับอะไรบ้างที่เป็นแก่นสาร มีการพัฒนาจิตวิญญาณของตนมากน้อยแค่ไหน รู้จักแก้ไขพฤติกรรม อุปนิสัยใจคอที่บกพร่องบ้างหรือไม่ ให้ทุกคนเขียนมา เพื่อจะได้พิมพ์เป็นหนังสือ แจกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดอ้อน้อย ที่จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2542 ซึ่งข้าพเจ้าก็มีประสบการณ์พอสมควร จะใช้ความพยายามเขียนจากความจำเท่าที่จะจำได้ ก่อนอื่นข้าพเจ้าจะต้องกล่าวย้อนหลังถึงเหตุที่มาของเรื่องนี้ก่อนว่า มีความเป็นมาอย่างไร และมีผลอย่างไรต่อตัวเองบ้าง นั่นคือเมื่อข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือ มหาจักรฉบับคนพ้นโลก เดือนกันยายน 2525 ของคุณประถมเรียนเมฆ ปัจจุบันหนังสือเล่มนี้ได้เลิกกิจการไปแล้ว และคุณประถมก็ได้ถึงแก่กรรมแล้ว ในหนังสือได้เล่าถึงพระภิกษุรูปหนึ่งว่า เป็นพระที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้อภิญญาและปฏิสัมภิทาญาณรู้วาระจิตของคน ได้กล่าวขนานนามท่านว่า หลวงปู่โลกอุดร หรือพระครูเทพโลกอุดร ท่านเป็นพระที่เจริญอิทธิบาทสี่จนมีอายุยืนนาน มีพลังจิตสูง มีความเป็นอมตะ ท่านจะมาในร่างของพระหนุ่มหรือสามเณรหรือพระผู้เฒ่าก็ได้ ตามแต่ท่านจะให้เราได้พบ ประการสำคัญก็คือ ท่านมีความเมตตาสูงมาก และท่านจะธุดงค์ไปทั่วอยู่ไม่เป็นที่ เพื่อโปรดสัตว์ตามวิสัยของท่าน ด้วยเหตุนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะพบท่าน เพื่อขอบารมีของท่านให้ช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ เพราะเชื่อมั่นว่าท่านเท่านั้นที่จะช่วยข้าพเจ้าได้ เป็นความรู้สึกลึกๆที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อได้อ่านพบเรื่องราวของท่าน จนกระทั่งวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน 2528 ข้าพเจ้าได้ไปทำบุญทอดกฐินกับคณะธรรมยาตรานิมิตร นำโดยคุณณรงค์ที่วัดปากลุก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพระครูบาลุ่นเป็นเจ้าอาวาสและเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ก่อนไปทอดกฐิน คุณณรงค์ได้ทำพิธีหล่อรูปเหมือนหลวงปู่โลกอุดร และสร้างเหรียญรูปหลวงปู่ เพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ได้เช่าไว้บูชา ส่วนเหรียญไว้แจกแก่ผู้ไปร่วมงานทอดกฐิน และข้าพเจ้าได้เช่าเอาไว้1 องค์ และได้รับแจกเหรียญรูปหลวงปู่ในงานบุญครั้งนี้ด้วย ซึ่งข้าพเจ้าได้นำมาบูชาจนทุกวันนี้ ต่อมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2528 หลังจากไปทำบุญทอดกฐินแล้ว ตอนสายๆ คุณณรงค์ได้โทรมาบอกว่า ตอนเย็นจะมีพระมาโปรดที่บ้าน และบอกให้ข้าพเจ้าไป ซึ่งข้าพเจ้ายังได้ย้อนถามไปว่า ใช่หลวงปู่หรือเปล่า คุณณรงค์ตอบว่าไม่ทราบ และได้สั่งข้าพเจ้าว่าห้ามถามชื่ออายุและที่อยู่ของท่าน คือไม่ให้ถามที่มาที่ไปของท่าน ตอนเย็นข้าพเจ้าก็ไปที่บ้านคุณณรงค์กับพี่ชาย พร้อมดอกบัวและธูปเทียน เพื่อที่จะไปกราบพระที่คุณณรงค์บอก เมื่อไปถึงเข้าไปในบ้าน ก็พบพระหนุ่มรูปหนึ่ง อายุประมาณ 30 ปี รูปร่างสูงโปร่ง ผิวพรรณผ่องใส นั่งอยู่ในท่าที่สงบ สำรวม น่าเลื่อมใสมาก ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นและรู้จักท่านมาก่อน แต่นึกไม่ออกว่าเคยพบเห็นที่ไหน เกิดความศรัทธาท่านมาก ท่านยิ้มให้ข้าพเจ้าและถามข้าพเจ้าว่า ปริญญโมมยิทธิกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นอย่างไรบ้าง ข้าพเจ้าตอบท่านว่า หลวงพ่อให้รักษาศีลและกำหนดคำภาวนาว่า นะมะพะทะ จะได้ตัดขันธ์ห้า ทำจิตมุ่งสู่พระนิพพาน ให้ทำดังนี้ทุกวันก่อนนอนจนเคยชิน และข้าพเจ้าได้ถามท่านว่า การทำดังนี้จะทำให้ข้าพเจ้าถึงพระนิพพานได้หรือไม่ ท่านตอบว่า พระนิพพานไม่ใช่ของใคร ทุกคนมีสิทธิ์ไปได้ทั้งนั้น ถ้าปฏิบัติจริง ข้าพเจ้าได้ถามท่านไปอีกว่า หลวงปู่โลกอุดรท่านเจริญอิทธิบาทสี่จนมีอายุเป็นพันๆปีนั้นจริงหรือไม่ ท่านตอบว่าจริง และกล่าวต่อไปว่า การมีอายุยืนนานเป็นกรรมอย่างหนึ่ง และพูดถึงกรรมคือการกระทำว่า กรรมใดที่ทำโดยไม่เจตนา ถือว่ากรรมนั้นเป็นโมฆะ มีผู้เข้าใจว่าท่านคือพระพุทธเจ้า แต่ท่านปฏิเสธว่าท่านยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่มีความปรารถนาในพระโพธิญาณมานานแสนนาน หลังจากนั้นพระหนุ่มองค์นี้ก็จะมาโปรดที่บ้านคุณณรงค์เป็นระยะระยะตลอดเวลา 3 ปี คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2528 ถึงเดือนพฤษภาคม 2530 ซึ่งข้าพเจ้าจะไปกราบท่านทุกครั้งเพื่อฟังธรรมะจากท่าน เพราะธรรมะที่ท่านแสดงนั้น ข้าพเจ้าไม่เคยได้ฟังจากที่ใดมาก่อนเลย ท่านใช้ภาษาง่ายๆ ฟังแล้วเข้าใจ ทำให้เกิดความกระจ่างแจ้ง แถมยังสนุกมีรสชาติ ไม่ทำให้เบื่อ บางครั้งข้าพเจ้าปรารถนาจะฟังธรรมะเรื่องใด เพียงสำรวมจิตตั้งความปรารถนา ท่านก็จะแสดงให้ฟัง โดยที่เราไม่ต้องเอ่ยปาก ยิ่งทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในความสามารถล่วงรู้ความคิดของผู้อื่น ท่านไม่ให้สนใจในตัวของท่านว่าท่านคือใคร ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน สอนให้เรียกตัวท่านว่า ท่านอาจารย์ ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้กราบเรียนถามท่านว่า หลวงปู่โลกอุดรท่านเจริญอิทธิบาทสี่จนมีอายุเป็นพันปีนั้นเพื่อที่จะมาช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาใช่หรือไม่ ท่านไม่ตอบแถมโดนดุด้วย และถามว่าพระนิพพานเป็นรูปหรือนาม ท่านตอบว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่าง แต่เป็นความว่างสงบและเย็น ท่านสอนให้ทำจิตถึงผู้รู้ ข้าพเจ้าก็ถามท่านว่าดวงจิตผู้รู้มีลักษณะเป็นอย่างไร ท่านตอบว่าดวงจิตผู้รู้คือจิตที่นิ่งสงบ และอีกครั้งหนึ่งท่านมาโปรดที่บ้านคุณณรงค์ในตอนสายๆและมาฉันเพลด้วย หลังจากฉันเพลแล้วท่านก็นั่งคุยกับญาติโยม สักพักหนึ่งท่านก็สั่งให้คุณณรงค์ไปเก็บใบมะม่วงมา 4-5 ใบ ล้างและเช็ดให้สะอาด แล้วใส่ในซองยาวบอกว่า จะนำไปเป็นค่ารักษาพระอาพาธที่โรงพยาบาลสงฆ์ ข้าพเจ้ามีความรู้สึกแปลกใจว่าทำไมท่านทำอย่างนั้น แต่ภายหลังก็เข้าใจ การแสดงธรรมะของท่านเน้นในเรื่องของปัจจุบันไม่ให้นึกถึงอดีตหรืออนาคต ท่านสอนว่าให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และสอนให้มีสติ ให้ระลึกรู้อยู่ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ นอกจากนี้ยังสอนการนั่งสมาธิกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหรืออานาปานุสติ ท่านบอกว่ากรรมฐานข้อนี้เป็นกรรมฐานที่ใหญ่และสำคัญมากที่สุดในกรรมฐานทั้ง40กอง ด้วยความศรัทธาในองค์ท่าน ข้าพเจ้าจึงนิมนต์ท่านมาโปรดที่บ้านบ้าง ซึ่งท่านก็เมตตามาให้เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2530 ท่านให้ไปรับท่านที่วัดบวรมงคลลิงขบ ในตอนบ่าย ข้าพเจ้าก็ไปกับพี่สาว ระหว่างทางที่มาบ้านปรากฏว่าฝนตกหนัก มีรถเสียเพราะรถขัดข้องหลายคัน แต่แท็กซี่คันที่ข้าพเจ้านั่งมากับท่านอาจารย์และพี่สาวไม่เป็นอะไร ถึงบ้านประมาณ 5 โมงเย็น ท่านมานั่งประมาณ1 ชั่วโมง ข้าพเจ้าได้ถามปัญหาธรรมะท่านว่า ธรรมะข้อใดที่ฆราวาสควรนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ท่านตอบว่า ความอดทน เพราะความอดทนทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จเป็นธรรมะขั้นสุดยอด และกล่าวต่อไปว่า ถ้าอยากพบเราให้หมั่นปฏิบัติในวันนั้นที่บ้าน มีผู้ตามท่านอาจารย์มาและขออนุญาตนำอาหารไปเลี้ยงเพลท่านที่วัดบวรมงคล ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2530 ซึ่งข้าพเจ้าก็ขออนุญาตไปเลี้ยงเพลท่านด้วย นั่นคือการพบกันครั้งสุดท้าย ระยะนั้นใกล้จะเข้าพรรษาและคิดว่าออกพรรษาแล้วท่านจะมาโปรดอีก แต่ก็คอยหาย พยายามติดต่อตามข่าวจากบ้านคุณณรงค์ก็ไม่ได้เรื่อง ข้าพเจ้ามีความคิดถึงท่านมาก เพราะมีความปรารถนาจะฟังธรรมะและเรื่องแปลกๆจากท่านอีก และจำได้ว่าท่านเคยบอกไว้ว่า ถ้าอยากจะพบเราให้หมั่นปฏิบัติ คำพูดประโยคนี้ช่างมีคุณค่าเป็นอย่างมากต่อข้าพเจ้า เพราะทำให้ข้าพเจ้าได้รู้จักการรักษาศีล เช่นศีลห้าศีลแปด การบำเพ็ญสมาธิภาวนา หรือที่เราเรียกรวมกันว่าการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ไปทำบุญที่ไหนๆ ข้าพเจ้าก็จะน้อมจิตถวายอานิสงส์แก่ท่านทุกครั้ง และอธิษฐานจิตขอให้ได้พบท่านอีก ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาถวายท่านเป็นเวลาถึง6 ปี แล้วคำอธิษฐานของข้าพเจ้าก็สำเร็จผล เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือโลกทิพย์ฉบับที่ 246 เดือนมีนาคม 2536 มีผู้เขียนเล่าลงในคอลัมน์คุยกับบก.ถึงปฏิปทาของพระหนุ่มรูปหนึ่ง ท่านไม่ยอมบอกชื่ออายุ เมื่อได้อ่านแล้วมีความรู้สึกว่าปฏิปทาคล้ายท่านอาจารย์ที่จากไปถึง6 ปี คนอื่นเรียกท่านว่าหลวงปู่พุทธอิสระ ข้าพเจ้าจึงไปสืบถามตามที่อยู่ในหนังสือ คือสำนักสงฆ์ธรรมอิสระ ตำบลห้วยขวาง ถนนมาลัยแมน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ครั้งแรกที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ไปที่นั่น และพบกับหลวงพี่ปราโมทย์ ท่านถามข้าพเจ้าถึงความเป็นมา ข้าพเจ้าก็เล่าให้ท่านฟัง เมื่อท่านฟังแล้วท่านก็บอกว่า หลวงปู่ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ไปอยู่ถ้ำไก่หล่น อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และได้นำรูปถ่ายของหลวงปู่พุทธอิสระมาให้ดู ข้าพเจ้าดูแล้วก็ตอบว่า ไม่เหมือนพระหนุ่มที่ข้าพเจ้าเคยพบ หลวงพี่จึงถามว่า และจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นพระหนุ่มที่โยมเคยพบ ข้าพเจ้าจึงตอบว่า รูปร่างไม่สำคัญ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่ถ้าได้ฟังธรรมะก็จะจำได้ เพราะไม่มีใครแสดงได้เหมือน ดังนั้นหลวงพี่จึงบอกให้ข้าพเจ้าไปพร้อมกับท่าน ตอนปลายเดือนมีนาคม 2536 เนื่องจากท่านต้องพาพระเณรที่บวชฤดูร้อนไปกราบหลวงปู่ที่ถ้ำไก่หล่น ข้าพเจ้าพร้อมเพื่อน3 คนก็ติดตามไปด้วย แต่ผิดหวังเพราะไม่ได้พบหลวงปู่ แต่ก็ไม่ได้ท้อถอย พอวันที่ 10 เมษายน 2536 ก็ไปอีก พร้อมพี่ชาย ลูกสาว หลานและเพื่อน คราวนี้ได้พบหลวงปู่ ได้พรมน้ำมนต์และให้พร ท่านอ้างถึงอำนาจแห่งพระโพธิญาณที่ท่านปรารถนามานานแสนนาน จงเป็นพลังปัจจัยให้ท่านทั้งหลายคิดอะไร ขอให้สมปรารถนา และที่น่าประทับใจอย่างยิ่งของข้าพเจ้าก็คือ ประโยคที่ว่า ที่ให้แก่เราโดยเฉพาะเจาะจงนั้นเราขอน้อมรับ ทำให้ตัวเราเองรู้ว่าตลอดเวลา6 ปีที่ไม่ได้พบกับพระหนุ่มองค์นั้น การที่ข้าพเจ้าทำบุญปฏิบัติธรรมแล้วน้อมจิตถวายอานิสงส์ถึงท่านนั้น ท่านรับรู้อยู่ตลอดเวลา ทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจว่า หลวงปู่ก็คือท่านอาจารย์หรือพระหนุ่มองค์นั้นนั่นเอง ทำให้ปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เวลาต่อมา ข้าพเจ้าได้พาลูกและเพื่อนไปกราบท่านอีก และมีโอกาสได้ฟังธรรมะจากหลวงปู่ ซึ่งการแสดงธรรมะของท่านก็เหมือนกับท่านอาจารย์ไม่มีผิด คือใช้ภาษาง่ายๆฟังแล้วสนุกเพลิดเพลินเจริญใจทำให้ไม่เบื่อ จากนั้นจึงได้หาโอกาสไปกราบท่านเสมอโดยไม่เคยคิดเบื่อหรือท้อถอยเลย มีแต่จะเพิ่มศรัทธายิ่งขึ้น ปัจจุบันก็ยังไปกราบท่านทุกวันเสาร์อาทิตย์ การที่ได้มาพบหลวงปู่ทำให้รู้จักบุคคลต่างๆทุกชนชั้นต่างอาชีพที่มาเป็นลูกศิษย์ท่าน และหลวงปู่ก็ได้ดำริตั้งชมรมธรรมอิสระถ้ำไก่หล่นขึ้น เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่เหล่า มีความเอื้ออาทรต่อกัน มีความรักใคร่ปรองดองร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมต่างๆเช่น การปลูกป่าเพื่อรักษาต้นน้ำลำธารเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ เมื่อมีหน่วยงานอื่นๆมาขอความร่วมมือในการปลูกต้นไม้ หลวงปู่ก็จะเป็นแกนนำพาลูกหลานไปช่วยและลงมือทำเอง นอกจากนี้จะมีการซ่อมอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่หน้าถ้ำเพื่อกักน้ำไว้ใช้ ปรับปรุงภายในบริเวณถ้ำให้ดูสวยงาม อัญเชิญพระพุทธรูปปางลีลามาประดิษฐานในถ้ำเพื่อเป็นที่สักการะบูชาแก่ชาวบ้านที่มาเที่ยว ตั้งเป็นอุทยานเพื่อการศึกษาธรรมะ สร้างบันไดขึ้นถ้ำใหม่ให้มีทางลาดกว่าเดิม เพราะบันไดเก่าชันมาก และเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2536 หลวงปู่ได้ทำพิธีหล่อพระพุทธรูปปางคันธราช พระสังกัจจายหน้าตัก 9 นิ้วและ 5 นิ้ว พระกริ่งอวโลกิเตศวร เหรียญใบโพธิ์ พระมหาโพธิสัตว์จารึกชื่อพระมหาโพธิสัตว์ทั้ง 5 ขึ้นภายในถ้ำ เป็นการหล่อแบบโบราณที่ไม่เคยมีใครทำกันมานานนับพันปี และท่านจะทำขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย และผสมเลือดของท่านลงในเบ้าหลอมด้วย ซึ่งพระพุทธรูปที่กล่าวมานี้สร้างขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ผู้มีจิตศรัทธานำไปบูชา ซึ่งจัดว่าเป็นพิธีใหญ่พอสมควร ผู้ที่จะเข้ามาร่วมพิธีในถ้ำต้องแต่งชุดขาวทุกคน และมีการสวดมนต์ตลอดคืนจนถึงเวลาเช้า นอกจากนี้ยังได้สร้างเจดีย์ภายในถ้ำขึ้นอีกแห่งหนึ่ง เรียกว่า เจดีย์ปัจจมหาโพธิสัตว์ เพื่อระลึกถึงพระมหาโพธิสัตว์ทั้งห้าที่ได้เคยมาพำนักยังถ้ำแห่งนี้ พอถึงวันสำคัญทางศาสนา เช่นวันเข้าพรรษา มีการถวายเทียนจำนำพรรษา ผ้าอาบ ทำบุญเลี้ยงพระ วันอาสาฬหบูชาก็จะมีการเวียนเทียนรอบพระเจดีย์ นอกจากนี้หลวงปู่ยังทำพิธีหุงน้ำมันมนต์ กวนยาหม่อง ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรต่างๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ พลังจิตของหลวงปู่ ทำให้น้ำมันและยาหม่องของท่านมีสรรพคุณสูงมาก มีคนนำไปใช้แล้วได้ผล นอกจากกิจกรรมดังกล่าวข้างต้น หลวงปู่ยังสอนให้พวกเราเคารพเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วย เช่นในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทางชมรมก็จัดให้มีการบวชชีพราหมณ์ถวายเป็นพระราชกุศลทุกปี และข้าพเจ้าจะร่วมกิจกรรมทุกๆครั้ง จึงทำให้เกิดความคุ้นเคยเป็นกันเองกับลูกศิษย์หลวงปู่หลายคน ซึ่งมีทุกชนชั้น ถ้าจะพูดถึงการสอนธรรมะแล้ว ท่านจะสอนแบบลักษณะธรรมชาติ ให้รู้จักสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าผู้คน สัตว์ ต้นไม้ อารมณ์ ความรู้สึก ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน และการแสดงออกของพวกเราก็ไม่รอดพ้นจากการสังเกตของท่าน ท่านจะอบรมสั่งสอนให้พวกเราเป็นผู้ขยันหมั่นเพียร ต่อสู้ อดทน ท่านกล่าวว่า การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องมานั่งหลับตาภาวนา เพื่ออวดตัวเองว่าเราปฏิบัติเก่ง การปฏิบัติธรรมคือการรู้เนื้อรู้ตัว มีสติสัมปชัญญะทุกอิริยาบถ เพราะถ้าเรามีสติ ศีล สมาธิ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเอง สอนให้มีคุณธรรม คือความเมตตา มีสัจจะวาจา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์สุจริต จริงใจ เสียสละ อดทน และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เหล่านี้เป็นข้อใหญ่ ท่านจะแสดงธรรมได้อย่างสนุกมีรสชาติ ฟังแล้วไม่เบื่อ ได้พบท่านแล้วสบายใจทุกครั้ง เพราะท่านให้ความเป็นกันเองเหมือนลูกหลาน ให้ความสนิทสนมไม่ถือตัว ไม่เลือกชั้นวรรณะ มีแต่ความอบอุ่นและมั่นใจ ข้าพเจ้าไม่เคยเบื่อที่จะไปกราบหลวงปู่เลย จะหาใครที่จะมาเหมือนหลวงปู่ไม่มีอีกแล้ว เพราะท่านมีคุณลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวท่านจริงๆ เป็นทั้งปู่ ครู พ่อ พี่ เป็นได้ทุกอย่าง ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตาม มาปรึกษาขอความเห็นจากท่าน ท่านก็จะช่วยแก้ไขให้ได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าปัญหาธรรมะ ปัญหาชีวิต ท่านช่วยได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะดังได้กล่าวแล้วว่า หลวงปู่มีพลังจิตแก่กล้ามาก ธรรมะของท่านหาฟังที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะเป็นสิ่งที่ท่านเรียนรู้ด้วยตัวเอง ท่านบอกว่าไม่เคยมีครูที่ไหนมาสอนท่าน แต่ได้มาจากการฝึกฝนจนชำนาญ จึงเป็นธรรมะอิสระไม่มีในตำรา เมื่อนำมาสอนจึงทำให้เข้าใจถึงจิตวิญญาณของผู้ฟัง เมื่อนำมาปฏิบัติแล้วก็จะได้ผลดีจริงๆ สมกับนามของท่านคือ หลวงปู่พุทธอิสระ ได้มีการอัดเทปธรรมะของท่าน และถอดเทปออกมาเป็นตัวหนังสือ ตัวอย่างเช่น พ่อให้เจ้าทั้งชีวิต พลังบุญพลังจิต เพื่อให้เราได้อ่านได้ศึกษา แล้วนำไปปฏิบัติเพื่อให้เป็นผลดีแก่ตัวเรา ท่านเขียนบทสโลกต่างๆมากมายหลายบท จะขอคัดตัวอย่างให้ดูสักบทหนึ่ง ซึ่งเป็นบทที่มีความหมายมาก บทสโลกของท่านจะขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกรักทุกบท ตัวอย่างเช่น ลูกรัก ไม่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หรือของพ่อจะพิเศษพิสดารขนาดไหน มันจะไม่มีประโยชน์เอาเสียเลย ถ้าเจ้าไม่นำมันไปปฏิบัติ ท่านอ่านบทสโลกนี้แล้วคิดว่าเป็นจริงดังความหมายที่กล่าวในบทสโลกนี้หรือไม่ แต่ละบทจะมีความหมายเฉพาะตัว เป็นธรรมชาติและลึกซึ้งมาก ยากที่จะหาใครมาเทียบได้ เมื่อท่านอ่านแล้วนำมาปฏิบัติทำให้เกิดปัญญา มีความสว่างในจิตใจ จากประสบการณ์ที่ได้มากราบหลวงปู่ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามีความอดทน อารมณ์เย็นลง จิตใจหนักแน่น สติมั่นคง มีเหตุผล ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากท่าน เพราะท่านสอนให้รู้จักการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องตรงแนว เมื่อทำตามที่ท่านสอนก็ได้รับผลดีจริง ไม่เสียแรงที่ข้าพเจ้ามานะบากบั่นเสาะแสวงหาท่านมานานถึง6 ปี ตั้งแต่ได้เคยไปกราบพระองค์อื่นๆมา จนกระทั่งได้มาพบหลวงปู่แล้ว ข้าพเจ้าไม่เคยคิดจะไปหาพระองค์ใดอีกเลย เพราะว่าได้พบพระที่แท้จริงที่แสวงหามาช้านาน เกือบชั่วชีวิตเลยทีเดียว ไม่เคยดื่มด่ำซาบซึ้ง อบอุ่นใจเหมือนหลวงปู่เลย พระคุณท่านนั้นเปี่ยมล้นในหัวใจ ไม่อาจที่จะพรรณนาได้ นี่คือความเลื่อมใสศรัทธาจากใจจริงที่ข้าพเจ้ามีต่อหลวงปู่ บรมครูผู้อยู่เหนือโลก แต่พอมานึกถึงหลวงปู่จะอยู่ให้เราได้ชื่นชมบารมีของท่านเพียงระยะเวลาอันน้อยนิดแล้วใจหาย เกิดความเศร้าเสียดายอาลัย ไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย เพราะจะไม่ได้ยินเสียงติติงบ่นหรือคำพร่ำสอน จะไม่ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงกระเซ้าเย้าแหย่ลูกศิษย์อีก คงจะเงียบเหงาน่าดูทีเดียว ข้าพเจ้าเคยถามตัวเองว่า ถ้าไปวัดแล้วไม่พบหลวงปู่แล้วจะทำอย่างไร ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะวันนั้นยังมาไม่ถึง พยายามเอาธรรมะของท่านมาใช้คือ ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาทั้งนั้น พยายามทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ถึงอย่างไรก็คงไม่มีใครสามารถยับยั้งหลวงปู่ได้ เพราะท่านต้องจาริกไปโปรดสัตว์ที่อื่นๆต่อไป ตามวิสัยของพระมหาโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาพุทธภูมิ อย่างไรก็ตามหลวงปู่ไปแล้วอย่าไปลับ ขอให้กลับมาโปรดลูกหลานอีก ลูกยังหวังอยู่เสมอว่าจะได้พบได้กราบหลวงปู่อีก จะตั้งใจปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงปู่ เพื่อคอยการกลับมาของหลวงปู่พุทธอิสระ ผู้มีความเป็นอิสระเหนือโลกองค์นี้ตลอดไป วันวานผ่านไปใจลูกหาย วันหลวงปู่จากไปใจยิ่งเศร้า ขอหลวงปู่กลับคืนถิ่นเคยเนา ที่เราได้ร่วมกันสร้างสรรค์มา ณ แห่งนี้คือที่ถ้ำไก่ลน จากมองหม่นทุกทนอย่างไรหนา ถ้าหลวงปู่จากไปไม่หวนมา อนิจจาลูกยาตั้งตาคอย กราบนมัสการหลวงปู่ด้วยความเคารพและศรัทธาอย่างสูงสุด จากลูกวิภาอยู่เจริญ ป้อม 6 กุมภาพันธ์ 2541